สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้าน Big Bike Society สาย 5 นะครับ ตอนนี้ก็ มาติดหลังคาเพิ่มจุดหนึ่งครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ครบรอบ 1 ปีแล้วด้วยของ ร้าน Big Bike Society พุทธมณฑลสาย 5 นะครับ อย่างแรกเลยที่เห็นเนี่ยคืออันนี้เราติดใหม่นะครับ ตัว สีเนี่ยมันจะค่อนข้าง สว่างกว่านะครับ แล้วก็พอเป็นอันเก่าที่ใช้มาแล้ว 1 ปีเนี่ย สีมันจะซีดลงแล้วก็มีฝุ่นเกาะนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการสะท้อนแสงเนี่ยเทียบกันเลยเนี่ย มันก็จะ น้อยลงครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องของการสะท้อนแสงเลยนี่ครับ สีมันจะต่างกันเลย นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ที่เห็นเนี่ยแผ่นก็ยังติดอยู่ดีนะครับ อย่างเช่นบริเวณนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลอง ถกดูนะครับ อันนี้ก็คือผ่านมาแล้ว1 ปีเต็มพอดีเลยครับ เนี่ยครับ ดูกาวใกล้ๆเนี่ย ยังยืดอยู่เลยนะครับ นี่ นะครับ เราก็ปิดไว้ได้ ส่วนบางจุดนะครับที่เราเห็นเนี่ย มันก็อาจจะมีการถกขึ้นมาบ้าง นะครับ เราก็สามารถติดเทป 10 เส้น นะครับ สามารถติดเทป 10 เซนตัวนี้ได้เลย นะครับ ตัว อันนี้เป็นวัสดุเดียวกันด้วยนะครับ มันก็จะทำให้ ตัวที่มันเปิดขึ้นมาเนี่ยปิดลงไป แบบนี้เลย เราเห็นว่าตรงไหนถกเนี่ย เราก็สามารถเอามาติดได้นะครับ โอเค เป็นเทปตัวนี้ครับ HPMC นะครับ ตัวนี้ กว้าง 10 เซน ยาว 25 เมตรนะครับ สามารถเอามาติดแบบนี้ได้เลย เนี่ยครับ นี่ครับ ก็จุดอื่นตอนนี้ที่เห็นยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มีตรงนี้ก็เรียบเรียบดีนะครับ ก็จะมีแค่ฝุ่นกับตัว รอยน้ำ นะครับ หลังนี้ก็ติด 1 ปีพอดีเลย นะครับ เป็นแบบนี้ ก็ลอกออกเหมือนตัวแผ่นใหญ่แล้วก็ใช้ผ้ารีดนะครับ จะสังเกตว่าเป็นสีเดียวกันเลยนะครับ เป็นวัสดุเดียวกัน